อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกว่า ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนขึ้นต้นไม้ มันจะใช้ทั้งชีวิตของมันเชื่อว่า มันช่างโง่เขลา ทุกๆท่านและคณะลูกขุน ในวันนี้ผมขอฟ้องร้องระบบการศึกษา ดีใจที่คุณมาได้ พวกเขาไม่ได้แค่ให้ปลาปีนขึ้นต้นไม้ แต่ยังให้ปีนลงอีกต่างหาก และให้มันวิ่งอีกสิบไมล์โรงเรียน คุณภูมิใจในสิ่งที่พวกคุณทำหรือเปล่า เปลี่ยนคนเป็นล้านๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ มันสนุกเหรอ คุณรู้ไหมว่ามีเด็กกี่คนที่เหมือนปลาตัวนั้น เรียนอย่างหนักในห้องเรียน แต่ไม่พบพรสวรรค์ของตัวเองแต่แต่คิดว่าตัวเองโง่ เชื่อว่าตัวเองไร้ค่า มันหมดเวลาแก้ตัวแล้ว ผมขอกล่าวหาโรงเรียน ว่าเป็นฆาตกรฆ่าความคิดสร้างสรรค์ทำลายเอกลักษณ์และเหยียดหยามทางความคิด เขาคือระบบล้าสมัยที่หมดอายุไปแล้ว ข้าแต่ศาลที่เคารพ นั่นคือคำแถลงเปิดคดีของผม ผมขอแสดงหลักฐานสนับสนุนรูปคดี ผมจะพิสูจน์ให้ดู เชิญครับ ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ คุณเห็นไหม นี่คือโทรศัพท์เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างกันใช่ไหมครับ นี่คือรถสมัยนี้ และนี่คือรถเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างกันใช่หรือเปล่า งั้นดูนี่ นี่คือห้องเรียนสมัยนี้ และนี่ก็คือห้องเรียนเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ช่างน่าอับอาย กาลเวลานับร้อยปี แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วคุณยังอ้างว่ากำลังเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับอนาคตเหรอ ด้วยหลักฐานเหล่านี้ผมขอถาม คุณเตรียมพร้อมนักเรียนสำหรับอนาคต หรืออดีต ผมทำการบ้านเรื่องของพวกคุณมาแล้ว และมันฟ้องว่าคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อฝึกคนไปทำงานในโรงงาน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบังคับนักเรียนนั่งแถวหน้าให้เรียบร้อย และบอกให้นั่งเฉยๆ อย่าพูดแล้วก็ยกมือ พักแค่ตอนกินข้าวและใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อบอกว่าต้องคิดอะไร โอ้โหแล้วก็ให้แข่งกันเพื่อเกรด เอ สัญลักษณ์แห่งสินค้าคุณภาพ เป็นเนื้อเกรด เอ ผมเข้าใจในช่วงเวลานั้นมันแตกต่าง พวกเรามีอดีต และผมก็ไม่ใช่คานธี แต่ในวันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ผีดิบอีกแล้ว โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มเอาจริงเอาจังพึ่งพาตัวเองได้ มีความสามารถในการเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะบอกคุณว่าไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้แน่นอน ช่วยอธิบายหน่อยทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนกับแม่พิมพ์ขนม หรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้ สอนสิ่งห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดหน่อย
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกันให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลของมันคือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ และมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโรงเรียน การศึกษาที่ล้มเหลว ครูหนึ่งคนสอนเด็ก ยี่สิบ คน โดยแต่ละคนมีจุดแข็งความต้องการพรสวรรค์และมีความฝันที่ต่างกัน แต่คุณสอนในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ มันแย่มาก ทุกๆท่าน เราไม่ควรละเลยสิ่งนี้ นี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา และขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ผมขอค้าน
คำค้านตกไปผมอยากฟัง ช่างน่าอาย ผมหมายถึงอาชีพครูที่มีหน้าที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ กลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจที่ครูบางคนไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก พูดกันตามตรง ครูควรได้เงินมากเหมือนหมอ หมอสามารถผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตเด็ก แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็ก และอนุญาตให้เด็กใช้ชีวิตที่แท้จริง ครูคือฮีโร่ที่มักถูกใส่ร้าย แต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือก หลักสูตรถูกออกแบบมาจากคนในกระทรวง คนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิต เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผล พวกเขาคิดว่าการกาข้อสอบมั่วๆ จะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลย ความจริงคือการสอบแบบนี้มันหยามเกินกว่าจะใช้ได้ มันควรถูกยกเลิกได้แล้ว แต่คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้ มาฟังเจเคลลี่ดีกว่า เขาคือคนคิดค้นมาตรฐานการทดสอบ เขาบอกว่าการสอบแบบนี้มันหยามเกินกว่าจะเอาไปใช้ สุดท้ายเขาก็ถูกแบน เรียนทุกท่านในห้องนี้ ถ้าพวกเรายังคงทำแบบนี้ ผลลัพธ์มันมีแต่แย่ลง ผมไม่มีความศรัทธาในโรงเรียน แต่ผมมีความศรัทธาในผู้คน และถ้าเราสามารถปรับแต่งแผนสุขภาพ รถ และรูปแบบบน Facebook มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้การศึกษาปรับแต่งได้ เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อย่าทำในแบบที่โรงเรียนต้องการ เพราะมันไร้ประโยชน์ นอกจากเราจะดึงจิตวิญญาณจากนักเรียนแต่ละคนออกมาได้ นั่นควรเป็นหน้าที่ของเรา เราควรจะเลิกวิชาบังคับ แต่เราต้องเข้าถึงหัวใจของเด็กทุกคน แน่นอนวิชาเลขก็สำคัญ แต่ไม่สำคัญไปกว่าศิลปะหรือการเต้น ให้ทุกๆพรสวรรค์มีโอกาสเท่าเทียมกัน ผมรู้มันเหมือนเพ้อเจ้อแต่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ พวกเขามีชั่วโมงเรียนน้อยลง ครูมีรายได้มากพอ เด็กไม่มีการบ้าน พวกเขาเน้นความร่วมมือ แทนที่จะแข่งขันกัน แต่ที่เด็ดที่สุดคือ การศึกษาของพวกเขาทิ้งประเทศอื่นในโลกนี้แบบไม่เห็นฝุ่น ประเทศสิงคโปร์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว โรงเรียนอย่างมอนติสซอรี่โปรแกรมแบบ Khan Academy มันไม่ได้มีทางออกแค่ทางเดียว เราต้องไปกันต่อ แม้จำนวนนักเรียนจะมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร แต่พวกเขาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของอนาคตเรา ช่วยกันใส่ใจกับความฝันของพวกเขา และนี่คือความท้าทายที่เราต้องทำให้ได้ นี่คือโลกที่ผมเชื่อ โลกของปลาที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นไม้อีกแล้ว ผมขอสรุปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ผมชื่อ Prince อี เอ และผมขอขอบคุณที่ดูวิดีโอของผม แต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคุณคิดอะไร พวกเราทุกคนจะช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีเพื่อการศึกษาได้ยังไง ผมอยากให้พวกคุณเข้าไปที่ nesty dot com slash preorder the future และแบ่งปันความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้โปรด